วันที่ 11 พฤษภาคม 2566 นายทวีศักดิ์ เที่ยงธรรม ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการประจำเขตตรวจราชการที่ 14 ลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อติดตามการดำเนินการตามโครงการกิจกรรม 6 สัปดาห์ประชาธิปไตย รณรงค์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โดยนายเสรี ตุ้มอ่อน ศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยผู้บริหารและตัวแทนหน่วยงานทางการศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี ได้รายงานผลการดำเนินงานการรณรงค์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พร้อมการดำเนินการกิจกรรมต่างๆ ให้แก่ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการทราบ ทั้งนี้ท่านสามารถติดตามและเข้าร่วมกิจกรรมการขับเคลื่อนกิจกรรม 6 สัปดาห์ประชาธิปไตย รณรงค์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ที่เว็บไซต์สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี